สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมพจีมีศรีในรายการ Navy Journey Special ค่ะ คุณผู้ชมรู้จักฝนหลวงกันหรือไม่คะ ทราบหรือไม่คะว่าต้นกำเนิดของฝนหลวงมีที่มาอย่างไร วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านไปน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อกำเนิดโครงการพระราชดำริฝนหลวงค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินทรงเยือนราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทรงพบว่าราษฎรเดือดร้อนประสบปัญหาจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร ทำให้ทรงเกิดแนวคิดในการแก้ปัญหาทุกข์ร้อนของราษฎร โดยการนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาช่วยให้เกิดฝนได้ และน่าจะมีวิธีการที่จะรวมเมฆที่กระจายอยู่ในท้องฟ้า แต่ลอยผ่านพื้นที่แห้งแล้งไปหมด ดังที่ทรงสังเกตเห็นในขณะนั้น ให้เมฆเหล่านั้นรวมตัวกัน เกิดเป็นฝนตกลงสู่พื้นที่แห้งแล้งดังกล่าวได้ อันเป็นต้นกำเนิดของแนวพระราชดำริที่ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวงในปัจจุบัน นับตั้งแต่วันนั้นมาทรงถ่ายทอดและพระราชทานแนวพระราชดำริแก่หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล ผู้เชี่ยวชาญและนักประดิษฐ์ด้านเกษตรวิศวกรรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และทรงร่วมการศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสาร ทางด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยา และการดัดแปลสภาพอากาศ จนสามารถทำการค้นคว้าทดลองในท้องฟ้าได้เป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งประสบความสำเร็จตามข้อสมมติฐาน จึงได้มีการดำเนินการในรูปโครงการค้นคว้าทดลองทำฝนเทียมในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล เป็นผู้อำนวยการโครงการ และเลือกพื้นที่วนอุทยานเขาใหญ่ เป็นพื้นที่ทดลองเป็นแห่งแรก ซึ่งจากการทดลองในครั้งนั้น ได้รับการยืนยันจากราษฎรในบริเวณดังกล่าวว่า เกิดฝนตกลงในพื้นที่ทดลองจริง นับว่าเป็นนิมิตหมายและบ่งชี้ว่าสามารถบังคับเมฆให้เกิดฝนได้จริง ด้วยพระปรีชาสามารถการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีฝนหลวง จึงก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จนสามารถสรุปขั้นตอนกรรมวิธีการดัดแปลงสภาพอากาศให้เกิดฝน คือก่อกวน เลี้ยงให้อ้วน และโจมตี พระราชทานให้ใช้เป็นเทคโนโลยีในการปฏิบัติการฝนหลวงแบบหวังผล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมา
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริที่จะคิดค้น วิจัย หาวิธีการทำฝนหลวง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกร และประชาชนทั่วไปที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอันหาที่สุดมิได้ และจารึกไว้เป็นวันสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ